ป๊าดพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายคือเก่าอยู่ บ่ได้มาโดนแล้วครับ นี่คือถนนในตำนานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาเลาะเบิง ก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ผมเดินทางโดยรถไฟฟ้า มาลงที่ สถานีศาลาแดงครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาถนนสีลมครับ แต่ว่าบ่ได้มากลางเว็นเด้อพี่น้อง มายามกลางคืน เดี๋ยวสิพามาเบิง ว่า ปัจจุบันถนนสีลมคึกคักคือเก่าบ่ ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือใต้ทางอัน สะพานไทยญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง ฝั่งพุ่นก็เป็น สวนลุ่ม เป็นจังไดพี่น้องบรรยากาศคือสมัยก่อนบ่ สำหรับพี่สำหรับน้องที่เคยมาอยู่กรุงเทพ อาจที่เคย มาเที่ยวแถวถนนสีลม เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเห็นบ่ มีห้างใหม่ๆเกิดขึ้นเด้อพี่น้อง ห้างเก่าแต่ก่อนน่าจะเป็นห้างอีหยังผมจำบ่ได้โรบินสันหรือเปล่าแต่อยู่นี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง อยู่นี่ก็มีรถไฟฟ้า ทั้งใต้ดินและบนดินครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาถนนสีลมยามกลางคืนเด้อครับ มาเบิ่งกันว่าปัจจุบัน ถนนสีลมสิคึกคักคือสมัยก่อนบ่ แต่ก่อนนี่อู้ยขายของหลายหลายเด้อพี่น้องข้างทางอยู่นี่บ่มีเด้อครับ เจ้าหน้าที่ก็จัดระเบียบ นี่ถนนอันสีลมในปัจจุบัน ยามค่ำคืนครับ เห็นบ่เพิ่นปูอันพวกกระเบื้องพวกไอ้ ปูพวกไอ้ทางยางใหม่พี่น้องบอกง่ายๆงามเด้ปานอยู่ในเมืองนอก เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันย่านที่ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยว พวกถนนอัน ธนิยะแล้วก็ถนน พัดพงษ์นะพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนนี่เว้ยอันฝรั่งยุค90สมัยนั้นน่ะ ฝรั่งสิมักมาเที่ยวพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพบรรยากาศปัจจุบัน สิคึกคักบ่ นี่เริ่มมาแล้วพี่น้องโอ้ ก็คึกคักอยู่เด้ครับ ฝรั่งก็หลายอยู่ นักท่องเที่ยวหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องนี่ ถนนพัดพง ซอยพัดพงนี่บรรยากาศ โอ้ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าสิบ่หลายคือสมัยก่อนปานใด สมัยนี้อันหม่องท่องเที่ยวมันหลายพุ่นฝรั่งเพิ่นมานั่งกินอาหารการกินนักท่องเที่ยวหลายอยู่ได้พี่น้อง ก็มีขายอาหารไทย เหล้ายาปลาปิ้งล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่แต่ว่าซุมื้อนี่อาหารไทยเพิ่นสิแจ้งราคาไว้เด้พี่น้อง ดีอยู่บ่คือแต่ก่อน บ่สามารถชาร์จนักท่องเที่ยวได้เด้ครับ สิแจ้งราคาไว้ให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวมากิน สิไปชาร์จเขาแพงๆบ่ได้เด้ ซุมื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ติดป้ายราคาสินค้าครับ นี่ครับบรรยากาศ ถนนพัฒน์พงษ์ในปัจจุบันครับ ล่าสุดเลยพี่น้อง ผมมาถ่ายตรงกับวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 เด้อพี่น้อง คืนวันที่ 10 บรรยากาศก็คึกคักอยู่พี่น้อง คนขายของก็ว่าขายดีอยู่ นี่ทางเขา รถสามล้อมอเตอร์ไซค์ก็จอดเต็ม ก็ถือได้ว่าถนนสีลม และย่านท่องเที่ยวพัฒน์พงษ์ ก็คึกคักอยู่เด้พี่น้อง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ถนนพัฒน์พงษ์ นักท่องเที่ยวบ่หลาย เกือบสิปิดไปเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาคึกคักคือเก่า แม้ว่าสิบ่หลาย คือในอดีต สมัยนั้นผมทำงานอยู่สีลม เคยมาเดินสมัยนั้น แทบสิบ่มีหม่องย่างครับพี่น้อง คือผมว่าล่ะ สมัยนั้นนั่น หม่องท่องเที่ยวไทยก็บ่หลายครับ ซุมื้อนักท่องเที่ยวเขาก็ไปหม่องหั้นหม่องนี้แหน่ แต่ในปัจจุบันผมว่า กลับมาคึกคักอีกแล้วครับ ทางถนนพัฒน์พงษ์เพิ่นกะ ปรับปรุงพื้นที่ น่าเดินน่าท่องเที่ยวเด้พี่น้อง แล้วก็ มีอาหารการกิน หลายครับ นี่เห็นบ่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็นั่งกิน อาหารไทย พี่มีหลายอย่างหลายแนวให้เลือก พัฒน์พงษ์ในปัจจุบันตามสายตาผมเด้อพี่น้อง ผมว่าโอเคอยู่เด้ครับคึกคักอยู่เด้ นี่นักท่องเที่ยวหลายหลายเด้ ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง เข้าหา2 ทุ่ม ก็เริ่มคึกคักขึ้น นักท่องเที่ยวบางคนก็เพิ่งมาได้พี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศถนนสีลมในปัจจุบันครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามารับชมครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศถนนสีลมยามค่ำคืนมาให้พี่ให้น้องได้หายคิดถึงครับ สำหรับพี่น้องที่เคยมาอยู่ในกรุงเทพ เคยมาเที่ยวถนนสีลม เคยมาเที่ยวพัฒน์พงศ์ครับ นี่คือปัจจุบันครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ